สบายดี สวัสดี พี เอฟ ซี มาทุกคนเด้อทุกคนตอนนี้น้องลี่อยู่ที่หน้าโรงหนังอยู่ที่เวียงจันทน์อีกแล้วทุกคนเนาะหลังจากที่น้องลี่มาเบิ้งนั่ง <laughs> มาเบิ้งหนังธี่หยดนะทุกคนเนาะกา เอฟ ซี ก็บอกน้องลี่มาหลายว่าอยากให้เบิ้งสัปเหร่อแด่ทุกคนสัปเหร่อฮันเพิ่นกับสายก่อนธี่หยดเนาะทุกคนเนาะจนตอนนี้น่าจะครบใกล้ๆฮอดเดือนแล้วทุกคน เป็นหนังที่แบบดังแหงเนาะตอนนี้น้องลี่ไปซื้อปีมาละซื้อตั๋วมาละทุกคน อ่าราคาเจ็ดสิบบาทต่อหนึ่งท่านเนาะ
เจ็ดสิบ
เออเจ็ดสิบ เจ็ดสิบบาทกีบต่อหนึ่งคนทุกคนเนาะ ป้าตอนนี้นะอันยอดทะลุไปแล้วทุกคนเจ็ดร้อยล้านบาทเนาะซึ่งเป็นหนังไทยที่แบบใช้งบน้อยในการแสดงใช้งบน้อยในการถ่ายทำแต่ว่าเฮ็ดยอดได้สูงแห่งทุกคนจนแบบรัฐบาลไทยต้องได้ไปเบิ้งเนาะทุกคนเนาะ ป้าแล้วก็ดังแหงอยู่ทางฝั่งลาวนะทุกคนเนาะถึงเห็นน้องลี่มาแบบนี้คนบคนโบเต็มบ่แม่นอย่างไรจนคนมาเบิ้งเมื่อละน้องลี่จึงมาเบิ้งแล้วทุกคนเนาะซึ่งมันเป็นกระแสฮันน้องลี่อยู่ไกลน้องลี่อยู่แถวซานเมืองบ่มีโรงหนังทุกคนเนาะหากะสิมาเบิ้งนี่ เฮาซื้อปีเขาสมตอน
หกโมงเช้า
อ่าหกโมงสาวนาทีทุกคน ตอนนี้น้องลี่หากะอยู่ซื้อแล้วนี่แม่นสี่โมงปลายทุกคนสี่โมงเย็นเนาะเราต้องได้ทา เนาะ นี่ ตอนนี้อยู่โรงหนังเฮา เพิ่นยัง โซธี่หยดอยู่ทุกคนเนาะ ตอนนี้เพิ่นอันสัปเหร่อเพิ่นสายไปได้จากมือละ เบิ่งเมื่อกี้นี้
เพิ่นสายเพิ่นสายให้มันที่ห้าตุลา
ห้าตุลา
ได้สาว สาวห้าสาวหกมื้อ
อีกสามมืออีกสามมือกะฮอดเดือนละทุกคนป้าเดือนหนึ่งเฮ็ดยอดได้เจ็ดร้อยล้านบาทเพนเดอเจ็ดร้อยล้านบาทถือเงินกีบเพนเดอ้
สาวเจ็ดมื้อ โอ บ่ฮู้สิไล่เลย
เนาะร้อยหนึ่งกะหกร้อยห้า
อัน อันหนึ่งล้านบาทก็ถึงหกร้อยห้าสิบห้าล้านห้าหกสิบห้าล้านล่ะ
แม่น
แท้โอ้บ่ฮู้สิตีเลย
เนาะ
ตั้งว่าหกร้อยล้านเลย
แม่น
เจ็ดร้อยล้าน แท้ป้าขนาดจ่ายเดือนเดียวนึงเลยนี่
แม่นทุกคน
ป้า คันว่าปีหนึ่งนี่ ฮอดทะลุพันล้านแน่นอนเลย
เฮาคาดว่าน่าจะฮอดพันล้าน เนาะ
โอเค
แล้วก็อันผู้กำกับหั้นนะทุกคนเพิ่นเพิ่นไปบ่นไว้ว่าถ้าหากหนังนี้ทะลุเจ็ดร้อยล้านบาทเจ็ดร้อยล้านบาทเพิ่นสิแต่งหญิงไปรำบวงสรวงทุกคนล่าสุดเพิ่นก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะ อ๋อสุดยอด หนังไทยกำลังมาแรงในช่วงนี้เนาะ
แม่น
เพิ่นว่าหนังไทยอ่าสิ่งหนังไทยเอง
เออแม่
ไปตอนนี้เราสิพากันไปเลาะกันทุกคน แล้วจึงสิกลับมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะแล้วก็สิมาเล่าความรู้สึกให้ฟังหลังจากที่เบิ่งแล้ว
ลงได้
แม่นละบ่ย่างเข้าไปใกล้ๆก่อน
ลงได้วันนี้
ได้ละบ่
ได้ปะ ย่างเองสิบอกคือเป็นตาย้านด้วยจ้ะแต่ย่างลง กูเสียวเว้ย
ระวังเด้อ ไฟดับว่ะ
เป็นมอด ย้าน
ตอนนี้ลิฟต์เพิ่นมอดว่ะทุกคนเฮาคือว่าเสียวๆแท้
ไปเรื่อย
บันไดเลื่อนเพิ่นปิดเนาะเออบันไดเลื่อนลงว่าลิฟต์ เฮาได้ย่างลงเอง
ย้าน
เสียวอยู่ก่อนนี่ ระหว่างที่รอทุกคนมันโดนแห้งเฮาก็เลยว่าซื้อตำกินเนาะ
มันเป็นสมองปลายบ่ เนาะ
อืม หกหนึ่งสามสิบห้าพันกีบ ประมาณจักบาท
สิบปลายสิบปลายบาทเด้อ แซ่บอยู่บ่
สามสิบห้าพันกีบทุกคน เอาอันนี้อันหนึงเป็นสี่สิบห้าพันแคบหมูเอาซะ
แซ่บกว่านั้นเฮากินอยู่อั่นลงโด เปื่อยโพดนั่นน่ะ อันนี้เขาเอิ้นแคบหมูอ่ะ
อืม อ่าเงียบขนาดทุกคน บ่มีคนเลยเนาะ
เงียบตั้งแต่โควิดมาพุ่นนะ
โควิดมาแล้วกะ เวียงจันทน์เซ็นเตอร์ก็เงียบแบบนี้เลย
ใส่กันเลยวะ
อืม โหยใส่ข้างๆเลยก็ได้ละ
สิบ่กรอบบ่
ตอนนี้เราเข้ามาในโรงหนังแล้วทุกคนหลังจากที่กินตำแล้วเนาะ ป๊าบอันนี้รู้สึกว่าแพงเนาะ
อืม
หกสิบพันกีบทุกคน
สามสามสิบก็พอแล้ว
เท่าเดิมกว่านี้ประมาณเงินบาทนะ หกสิบพัน
ประมาณเก้าสิบบาท
เก้าสิบบาทพุ่นนะทุกคนไซส์แปดสิบห้าออน เนาะ
แม่นว่า
อืม
เอล
ไซส์ L ตอนนี้เรากำลังมาท่าเบื้องหนัง
อืม
สัปเหร่อทุกคน
อีกประมาณสี่สิบนาที
อืม เดี๋ยวมาเบิ่งคนอยู่ในโฮงที่หลายบ่เนาะตอนเฮาซื้อหั้นก็คือ คนกะบ่หลายปานใด
ตอนนี้คนเริ่มมา
แม่นเพราะว่ามันก่อนที่ว่าคนบ่หลายหั้นมันสายได้เดือนหนึงแล้วทุกคน มื้อแรกหั้นโฮงเต็มเนาะ
เต็ม
คนเต็มเลย
เต็มเลยเต็มทุกรอบ
อืม
จนสายไปฮอดอัน เก้าโมงสิบโมงก็
ธี่หยดอันอยู่ไทยหั้นแฮ่ง ตีสามพุ่นน่ะ ยังมีคนเบิ่งเต็มโฮงเลยทุกคน เพิ่นบอกว่าถ้ามีคนเบิ่งหลายโรงหนังเพิ่นก็เพิ่ม
แม่นเพิ่มตลอดเลย
อืมเนาะ เพิ่มฮอบ โอเคทุกคนเดี๋ยวเฮารอท่าเบิ่งหนังแล้วก็ประมาณ สองทุ่มครึ่งพู้นแหละเนาะเฮาจึงสิได้ออกมาอย่ามาเบิ่งเฮาสิหลอนบ่
อืม
<laughs> มันเป็นหนังเรื่องผีบ่หรือว่าเรื่องแนวใดเฮาก็ยังบ่แน่ใจเนาะ
ทั้งพี่ทั้งตลกแต่บ่ฮู้ แต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นตาย้านหลายบ่
อืม
แต่ว่าผู้ใดออกมาก็คือว่าไห้
อืม
เดี๋ยวรุ่นเด้อมื้อนี้สิไห้บ่
อืม หลายคนแบบเกือบเกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์บอกว่าเบิ่งหนัง
ไห้ให้ก่อน
สัปเหร่อละไห้ทุกคน น้องลี่หันเบิ่งธี่หยดก็ยังไห้เดี๋ยวเบิ่งสัปเหร่อเดี๋ยววันนี้เด้อ
ที่ยศบ่ได้ให้บ่มีโอกาสให้เพราะบ่ได้เบิ่ง
เออ ปิดตาอยู่เนาะ
อืม
โอเคทุกคนเดี๋ยวจักหน้อยออกมาแล้วกะสิมาเล่าความรู้สึกให้ฟังเนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศโรงหนังอยู่ทางฝั่งลาวทุกคน ทุกคนตอนนี้น้องลี่กับเอื้อยกลับมาฮอดเฮือนแล้วเด้อทุกคนเด้อเนาะเฮาสิมาเล่าความรู้สึกหลังจากที่ได้เห็นที่ได้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะอ่าน้องลี่เข้าเบิ่งหันแม่นตอนหก โมงเย็นทุกคนหกโมงยี่หกโมงสามนาทีเนาะที่หนังเพิ่นบอกว่าสิสายหั่นน่ะแต่ว่าเข้าไปได้แท้หันละแม่นเพิ่นโฆษณาจนฮอดหกโมงสี่สิบนาทีทุกคนหนังจึงเริ่มสายเนาะในระยะนี้เพิ่นก็สิโฆษณานู่นนั่นนี่โฆษณาหนังโฆษณาเครื่องกินเนาะต่างจากอยู่ไทยเด้อยู่ไทยหันสาที่โรงรีจื้อหันแล้วแม่นบ่ค่อยได้บ่โฆษณาแต่ว่าเพิ่นจะเปิดเพลงอ่าเสริม
สาว อืม อืม อืม
พระเกียรติอันของพระเจ้าอยู่หัวหั้นนะ
อืม
ทุกคนต้องได้ยืน
ได้ยินได้วะ
เนาะ อืม
อืม
ยืนคืออันนั้นแหละ
อืม
ก่อนอัน
ก่อนสิสายหยังต้องได้อันมีเพลงอันนั้นบ่
อืม
น่าจะแม่นเนาะก่อนสิได้แสดงอีก
อืม
ลืม
แล้ววันนี้สิมาถามเอื้อยเนาะสิรู้สึกแนวใดหนังที่เบิ่งจบหั้นละแม่นตอนแปดโมงครึ่งวะ สองทุ่มครึ่งเนาะทุกคนเนาะอ่ะรู้สึกจั่งเด้อ
<laughs> หัวจนเจ็บท้อง ก็เห็นเขาเจ้ารักไปเบิ่งหลายหลายเนาะกระแสอยู่ทางฝั่งลาวก็ค่อนข้างว่าหลายเนาะเพิ่นสายมานี่ก็ได้เกือบฮอดเดือนแล้วอีก
อืม
สองสามมื้อฮอดเดือนแล้วเนาะค่อนข้างว่ามีกระแสหลายแฮงอยู่ทางฝั่งลาวแล้วก็ทางฝั่งไทยรายได้ทะลุไปฮอดเจ็ดร้อยล้านแล้วทุกคนเฮาก็เลยว่าอยากไปเบิ่งเห็นกับตาคือกันเฮาก็ตามกระแสคือกันเฮาก็ได้มื้อนี้เฮาก็เลยว่าไปนั่งท่าโอ้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงพู้นแหละ
แม่น แม่น สองชั่วโมง
อืมเข้าไปก็เบิ่งสำหรับหนังเรื่องนี้ก็บ่สร้างสิว่าเนาะก็มีแบบหลายเหตุการณ์คือกัน
อืม
ก็สำหรับสิบเต็มบ่สำหรับอันที่เขาเอิ้นอิหยังเต็มสิบเนาะ
เออเต็มสิบให้เธอเด้อ
น้องรถให้ประมาณแปด
อืมเป็นเดเป็นเดจึงให้แปด
ให้ประมาณแปดเนาะ อันสำหรับสองสองสองเปอร์เซ็นต์นั่นก็คือเขาเอิ้นสองเปอร์เซ็นต์วะ <laughs> สำหรับสองคะแนน
อ่ะเต็มสิบเต็มสิบพันเอื้อยให้แปดแล้วเหลืออีกสองพันเอา
อืม เหลืออีกสองคะแนนก็คืออ่ามันจะมีแบบสับสนในหนึ่ง
อืม
แล้วก็เนื้อเรื่องก็ค่อนข้างว่าแบบอ่ามีหลายตัวละครแล้วแบบบ่มีอันใดเป็นหลักหั้นนะ
บ่บ่ค่อยเด่นออกมาเลยบ่บ่เด่นให้เราจื้อว่าซั่นซะ
อืมบ่มี บ่มีอืมบ่มีแบบตัวละครที่เด่นแบบซ้ำกันหมด
อืม
เนาะอันนั้นสำหรับสองเปอร์เซ็นต์อ่ะสองคะแนนหันหักตัวนั้นไปสำหรับเรื่องอันแปดคะแนนนั่นก็คือม่วนตลกแล้วก็มันจะมีหลายช่วงเนาะที่แบบเออค่อนข้างแบบสอน
อืม
สอนอันคนหั้นนะทุกคนจะมีช่วงอ่าก่อนสิก่อนสิอันตายทุกคนก็ต้องแบบฮักแพงกันสิเฮ็ดหยังก็ให้เฮ็ดตอนมีชีวิตอยู่อิหยังประมาณนี้เนื้อเรื่องหั้นนะ
อืม อืม
แล้วก็ความฮัก
อืม
แบบฮักแบบสิสิตายไปแล้วก็ยังฮักสินะ
แต่ว่าแสดงว่าเราตีไปคนละแบบได้เนาะ
แม่นบ่
เออเอาเราว่าแบบของตัวเองก่อนที่เบิ่งแล้วรู้สึก
อืม รู้สึกว่าแบบว่ามันสิมีความฮักของกันครอบครัวแล้วก็ความฮักแบบแฟนแบบแฟนก็คือแบบฮัก <coughs> ถึงสิตายไปแล้วก็ยังฮัก
อืม
ฮักแบบบ่ลืม
อืมอืม
อืม
หมดแล้ววะ
อืม
สำหรับน้องลี่เองไม่ได้ให้เจ็ดเต็มสิบทุกคนเนาะอ่าสำหรับน้องลี่เองหลังจากที่เบิ่งแล้วรู้สึกว่าอันอันที่ได้เลยจากหนังเรื่องนี้ก็คือก่อนสิฮักคนอื่นนั้นให้ฮักตัวเองก่อน
อืม
เอาซะบ่จนว่าสิอันด้วยความที่ผู้หญิงขนาดตายไปแล้วแล้วกะคนที่อัน
อืมเด้อ อืมอืม
อยู่พี่น่ะยังกระวนกระวายโดยที่บ่สนคนรอบข้างเลยว่าสิเป็นจั่งใดแล้วไปสนแต่ผู้ตายหั้น
อืม อืมอืม
แล้วก็บ่สนว่าตัวเองสิเป็นจั่งใด
ลืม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 ตัวนี้แม่นแหละ
อืมเนาะ แม่นแล้วก็อันหนังหั้นสิออกแนวบ้านๆแล้วก็อันถ่ายทำอันน่าจะเป็นวิถีแถวอีสานเนาะฮีตของประเพณีแถวอีสาน
อืม เกี่ยวกับความเชื่อ
อืมคล้ายๆคือทางฝั่งลาวเลยทุกคนเนาะ
อืม
ฮีตของประเพณีการเผาศพนู่นนั่นนี่ทุกคน ถ้าถามว่าเป็นอย่างน้องลี่จึงให้เจ็ดเต็มสิบอันนี้มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเด้อทุกคนเด้อบางคนก็ให้สิบเต็มสิบไปเนาะสำหรับน้องลี่แล้วว่าอันเพิ่นบางเรื่องหันบางอย่างหันเพิ่นเฮ็ดซ้ำหลายโพดแต่มันบ่ได้เฮ็ดว่าอันสมมุติผู้หญิงหันตายเนาะ
อืม
เพิ่นก็บ่ได้ให้สาเหตุว่าเป็นหยังจึงตาย
อืม
และอยู่ๆผู้ชายผู้นี้หันมาสิเป็นสิตายย้อนผู้หญิงผู้นี้สินะเนาะเพิ่นก็บ่ได้เล่าเรื่องราวแบบละเอียดทุกคน
อืมว่าเป็นหยังกันมาก่อน
อืมเนาะ
อืม
อยู่ๆแล้วมาว่าเป็นเคยเป็นแฟนกันเลย
อืม
โดยที่บ่เล่าเรื่องราวว่าเคยเป็นหยังมาก่อนทีนะเนาะ
อืม
ประมาณนี้ทุกคนเนาะแต่ถ้าถามว่าเรื่องตลกนี่
ม่วนอยู่
ม่วนม่วนทุกคนถ้าให้เบิ่งเอาเรื่องย้านผีนี่บ่ย้านเด้
เออ
อย่านแค่ตอนอันมันเป็นแต่ย้านแค่ตอนเพิ่นโซขึ้นมาซื่อๆเนาะ
อืม
บัดเล่าเรื่องแท้ๆมันก็บ่ได้เป็นแต่ย้านออกแนวตลก
แต่เป็นตลกหลายกว่าหัวหัวจนจบเรื่อง
อืม อืมแต่ว่าอัน
บางคนมันไปก็ให้
อืมให้บ่เรื่องนี้
อืม
น้องลี่ก็บ่ให้ทุกคน
หัวจนเจ็บท้องหัวอย่างเดียวอันที่หัวก็หัวคนข้างๆหลายกว่า
เออหัวเนาะ เบิ่งอันคนข้างๆนั่งข้างๆเอื้อยหันหัวเป็นตาแซ่บตานัวขนาดทุกคนเนาะ
อืม บ่ได้หัวเรื่องอะไรได้หัวคนข้างๆเราหัวมันขนาด
อืม
ก็อืม
ประมาณนี้แหละเนาะ
ตลกออกแนวตลกหลายกว่าแนวเป็นตาย้านคล้ายๆแบบหนังผีตลกนั่นแหละ
อืม อืม
เนาะ
ผู้ใดที่อยากไปเบิ่งก็ไปเบิ่งได้ทุกคนเป็นหนังที่แบบสร้างรายได้ได้พุ่งกระสุดเนาะจนนายกไทยจนได้ไปเบิ่งทุกคน
อืม อืมก็ถือว่าเป็นหนังที่แบบอ่าสร้างรายได้ได้แต่ว่าลงทุนน้อยแต่ว่ารายได้ได้หลายสินะ
อืม เนาะ
อืม
อันผู้กำกับแท้ๆแล้วแม่นได้แสดงน้อยเดียวประมาณบ่ฮอดห้านาทีเนาะ
เห็นตอนอยู่วัด
อืมแม่นโอเคประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะเอาเป็นว่าฝาก
อืม
พี เอฟ ซี ไปเบิ่งเนาะจึงแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังว่ารู้สึกจังไดให้
อืม
เท่าใดเนาะสำหรับเฮาสองคนแม่นให้ประมาณนี้เด้อเนาะ
แม่น
ถ้ามีหนังเรื่องไหนที่เป็นกระแส พี เอฟ ซี ก็แนะนำกันเด้อทุกคนเด้อแล้วเฮาก็สิไปเบิ่งอีกเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายฝากติดตามช่องน้องรจนาลองสารเด้อ
บาย